บอกเลยตัวนี้ของโปรดคุณภรรยา
วันนี้มะระพอดีคำมากเลย
แม่น
เขาก็สิว่าโอ้ยหน้าตาจิ้มลิ้มด่าผัวเป็นอยู่บ่เนาะ หาว่า
คักมันพี่น้อง เติบหนึ่งอะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คน เห็นผมบ่ครับพี่น้อง หมูกรอบวังหน้า <laughs> จัดเมนูตำซั่วหมูกรอบนะครับมื้อนี้เลิกงานมาครับผมมากินตอนเลิกงานครับผมพี่น้องคืออยากกินนะครับผมทอดใหม่ๆร้อนๆเลยครับพี่น้อง แกมกับผักนะครับน้ำปลาร้าแซ่บๆขาดบ่ได้คือน้ำจิ้มดำนะครับเฮ็ดให้น้องไอ้น้องไอ้เพิ่นอยากกินมาครับพี่น้องบ่เว้าหลายมาแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้อง
มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
เอาน้องไอ้จัดไปเลย
หมูกรอบสองกิโล
เอา จัดไปเลยจัดไปเลยพุ่นนะ
อื้อหือ
ทอด โอ้ยบ่อยากสิพากพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
นะ
มาแซ่บๆด้วยกันครับผมมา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 
สีเหลือง แซ่บๆจ้า
มา จัดไปเลย
จิ้มน้ำจิ้มดำก่อนเลย
โอ้ยอยากให้ลูกกินนำเด้ลูกกินนำบ่ได้ลูกยังน้อยอยู่ นะน้ำจิ้มดำจ้าน้ำจิ้มดำจ้า
ฟังแต่เสียงก็พอ
เป็นไง บ้า
อืม ดังไม่สู้ของหนูหรอก
หืม
หนูดังกว่า <laughs> ได้ไหม ได้ไหม
อู้แซ่บ มื้อนี้ผมคิดอยาก คิดมันพี่น้อง เลิกงานมากูเทื่อก็จะเมื่อยแหน่ มื้อนี้มันแหน่
อืม
อืม
เหนียวนุ่ม ดีดใส่ตา ขนมจีน
อืม อืม
ห่วย อยากกล้วย
มันเป็นตาพันยากอะ
เส้นมัน เหนียวนุ่ม
อืม
มันดีดจ้ะ อืม
แต่คันพักไว้กว่านี้แฮ่งสิกรอบคักกว่านี้ หิวนะครับผม เนี่ย ขนมจีนไปพี่น้อง ขนมจีนยาวๆไปเลยจ้า จานโอ้ยลืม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  เดี๋ยวนะ เอื้อน้อยห้องห่าง
โอ้แม่นแม่นบ่ได้ยินเสียงลูกว่า
เอา มาน้ำจิ้มดำ รอบนั้นเรากินน้ำจิ้มดำไหม มีไหม
ก็อืม รอบรอบล่าสุดไม่มี
อืม ไม่มีเนาะ รอบนี้อู้ อืม
อืม
อืม มะระขี้นกก็มีครับผม เวลา เวลาแบบว่า หิวอิหยังแรงๆเนี่ย มันได้กินของแซ่บๆเนี่ย มัน มันสิกินได้หลายแล้วก็แซ่บนะครับพี่น้อง บอกเลยตัวนี้ของโปรดคุณภรรยา
วันนี้มะระพอดีคำมากเลย
แม่น อื้อหือ เอาตัวไหนคะ เลือกเอาเลยค่ะ แล้วผมจะเน้นเอากรอบๆเด้อ กินหมูกรอบก็ต้องเน้นตัวกรอบๆ อืม เนื้อไว้ อืม
มื้อนี้มัน
มันจังสะใจ
ทั้งหิวทั้งแซ่บได้มื้อนี้
อืม ไม่อยากจะผ่าน อืม
อืม อืม ยั่วๆเลยนะคะ
ยั่วๆเลยนะคะ ละคมๆอำลำ
อืม
อื้อหือ อืม
ฟินมาก
อืม
อืม
เนื้อมันก็แซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้
อืม มือแนมหน้าแท้ อืม
เสียงกลืนเอือก
<laughs> เดี๋ยวก็มีคนนะว่า กินแต่แนวเดิมๆหลาย อืม พี่น้อง ของแซ่บมันขึ้นอยู่กับผู้มักนะครับแซ่บมหาศาลนะครับผม คันหมู่เจ้าคันเจ้าได้กินคือผมนี่และเฮ็ดแบบผมนะ หอมๆกรอบๆพองๆแนวนี้ เจ้าสิกินอาทิตย์ละ สามสี่ เทื่อพู้นล่ะ <laughs> คันเจ้าบ่ขี้คร้านเฮ็ดนะอีหลี แต่เฮ็ดมันเฮ็ดโดนแค่นั้นเองพี่น้อง อื้อหือ
ผักโปรดอ้ายปอนผักชีลาว
ในประเทศนี้ เจ้าได้กินน้ำจิ้มดำนะพี่น้องนะพี่น้องทุกคนเลย บางคนก็ กินแล้วล่ะ แต่ผู้เพิ่นที่ว่า <laughs> คือกินดูแท้กัน พี่ๆได้กินน้ำจิ้มดำนำ พี่จะว่าฟินนะครับผม อื้อหือ
ขอน้ำหน่อยค่ะ อืม
ลุยเลยจ้า อืม จัดเลยจ้ะน้องไอ อืม
อุ้ยมันจุ่มน้ำตัวนี้
อืม
จุ่มน้ำส้มตำแซ่บคือเก่า
อุ้ย อืม ขออภัยจ้า
เผ็ดฟินมาก สัตว์แต่หมูกรอบเลยวันนี้ อืม
ถือว่ากินได้หลายนะน้องไอ้ <laughs>
อันนี้จะเป็นพวกเนื้อมัน ตำซั่วยั่วๆกับหมูกรอบยั่วๆฝนตกจ้าเนาะในวันฝนตกดินๆ
อืม พันเข้าไป
<laughs>
อืม เต็มปากเต็มคำ อืม กินไม่โดด บางแนวใดกินแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อืม
แซ่บมาก เดี๋ยวแต่ช่วงเนื้อมันแล้วนะ
แซ่บมหาศาล เลิกงานมานะครับผมพี่น้องมื้อนี้ ฝนตก บางเทื่อบ่ได้ถ่ายกลางคืน ปอนก็เฮ็ดงาน ไหลแหน่ ไหลแหน่ก็ถูกเมียด่าประจำ มื้อนี้ว่าสิไหลอีกก็เกรงใจเพิ่น ถูกด่าคุมื้อพี่น้อง
นั่น เขาก็สิว่า โอ้ย หน้าตาจิ้มลิ้ม ด่าผัวเป็นอยู่บ่เนาะ หาบา
คักมันพี่น้อง เติบหนึ่งอะ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ปอนก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับผมพี่น้อง แซ่บนะครับผมหมูกรอบตำซั่ว มันเข้ากันครับผมพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั่นล่ะ
ใช่
จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนนำแหน่เด้อครับพี่น้องครับผม อยู่กับปังปอนเป็นดนๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าเบื่อกันนะครับผมพี่น้องครับปอนจะเฮ็ดคลิปออกไปเรื่อยๆถ้าลูกสาวโตพุ่นละลูกสาวสิได้มานั่งนำคุยนำแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า